ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยบายอิชิสไตล์ประจำวันที่ 10 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงกันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ นัด 2 เจอของหนักเลยนะทีมชาติไทยพบทีมชาติญี่ปุ่นเบอร์หนึ่งของทวีปเอเชีย โดยการนี้ทางด้านของมิเกล โรดริโกเตรียมนำทัพช้างศึกลงอุ่นเครื่องนัดที่ 2 พบทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 11 เมษายนนี้หลังอุ่นเครื่องนัดแรกดวลทีมชาติคูเวตมา 2-3 สิทธิ์เจออาจารย์ซึ่งงานนี้มิเกลโรดริเกสนะฮะกุนซือชาวสเปนของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยจะมือทักทายเคนนิชิโร่โคคุระกุนซือฟุตซอลทีมชาติญี่ปุ่นในครั้งนี้โดยทั้งสองคนเคยร่วมงานกันสมัยที่โค้ชมิเกลกุมบังเหียนฟุตซอลญี่ปุ่นลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2012 ที่ประเทศ UAE สมัยนั้นเคนนิชิโร่โคกุระยังคงค้าแข้งอยู่และก็สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้กันอีกด้วยซึ่งทั้งมิเกล โรดริโกและก็เคนนิชิโร่โคกุระพาทัพฟุตซอลญี่ปุ่นนะฮะคว้าแชมป์เอเชียในปี 2012 ด้วยการเอาชนะทีมชาติไทยไป 6-1 รวมแล้วมิเกล โรดริโกพาทีมญี่ปุ่นคว้าแชมป์เอเชียถึง 2 ครั้งติดต่อกัน สำหรับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในเกมอุ่นเครื่องนัดที่ 2 หลังจากที่นัดแรกทัพช้างศึกพ่ายคูเวตมา 2-3 เตรียมที่จะลุยศึก AFC ฟุตซอลอาเซียนคัพ 2024 วันที่ 11 เมษายนนี้สังเวียนแข้งบางกอกอารีนาในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับสื่อเวียดนามเปิดเผยสาเหตุที่แท้จริงทีมชาติไทยแซงเวียดนามขึ้นบัลลังก์อาเซียนในครั้งนี้ได้ โดยการนี้ทางด้านของสื่อเวียดนามนะฮะบองด้าแบนเดอร์เผยต้นเหตุทำทีมชาติเวียดนามร่วงจากทางบัลลังก์อาเซียนถูกไทยแซงขึ้นเบอร์หนึ่งในครั้งนี้ผลมาจากการที่ตัดสินใจของเฟลิปทูซิเย่ที่ไม่ยอมใช้ผู้เล่นตัวเทพในยุคของโค้ชปักคังซอโดยสื่อเวียดนามระบุเลยนะว่าเฟลิปทูซิเย่เนี่ยจงใจกีดกันผู้เล่นคนสำคัญในยุคของปักคังซอกระทั่งทีมชาติเวียดนามอันดับโลกหล่นจากอันดับที่ 1 ของอาเซียนลงมารั้งอันดับที่ 115 ของโลกตามการรายงานข่าวระบุนะว่าทูซิเย่เรียกผู้เล่นหลายคนว่าทีมของปาร์คคังซอสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นคงเป็นเพราะทูซิเย่รู้สึกกดดันเป็นอย่างมากเนื่องจากเขาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งโค้ชปาร์คคังซอซึ่ง ประสบความสำเร็จมากมายแต่คงเป็นเรื่องยากมากที่จะชนะใจนักเตะในครั้งนี้เขาจึงปฏิบัติกับผู้เล่นที่มีส่วนทำให้โค้ชปาร์คคังซอประสบความสำเร็จเช่นนั้นในบรรดาผู้เล่นที่โค้ชฟิลิปทูซิเย่จัดว่าเป็นทีมของโค้ชปาร์คก็อาทิเช่นเหงียนกวงไห่ MVP อาเซียนคัพ 2018 เหงียนเทียนหลินผู้ทำประตูสูงสุดของเวียดนามศึกอาเซียนคัพ 2022 เหงียนหวังดุก เวียดนามโกลเด้นบอล2สมัยทั้งนี้หลังจากที่ฟิลิปทูซิเย่เข้ามารับตำแหน่งกุนซือทีมชาติเวียดนามเหงียนกวงไหเจ้าของฉายาเมสซี่แห่งเวียดนามก็ถูกแยกออกจากรายชื่อตัวจริงในการแข่งขันระดับนานาชาติ 10 นัดเหงียนกวงหวงดิกเนี่ยถูกตัดออกจากรายชื่อตัวจริง 8 ครั้งซึ่งเหงียนเตียนหรินลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงแค่นัดเดียวในครั้งนี้เท่านั้น ทางสื่อเวียดนามระบุอีกนะว่าต้องขอขอบคุณโค้ชทูริซิเย่ที่ทำให้เวียดนามมีม้านั่งสำรองที่งดงามที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลเวียดนามเข้าใจดีนะว่าความกดดันและก็การภาระในการสืบทอดยุคครองของปักคังซอค่อนข้างจะมากแต่นั่นมันเป็นความผิดพลาดและก็ความผิดของโค้ชที่มองข้ามนักเตะสตาร์ของทีมที่กำลังทำผลงานได้ดีกับทางด้านของสโมสรในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะกับทางด้านของฟิลิปทูซิเย่กับทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรไงโค้ชระนำช้างศึกชุดU23 ปีซ้อมอย่างต่อเนื่องรับเอราวัณมีปัญหาเรื่องการสื่อสารกันบ้างโดยอิสระศรีทโรกุนซือทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปียันทำงานร่วมกับโค้ชอิชิได้เป็นอย่างดีพร้อมพูดถึงเอราวัณการนิเย่ที่ตามมาเสริมทัพแล้วโดยทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีภายใต้การนำทัพของอิสระศรีทโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมมีมาสดาอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นที่ปรึกษาก็ได้ลงสนามฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องโดยในการซ้อมวันนี้เอราวัณการนิเย่ดาวเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสวัย 18 ปีจากสโมสรโอลิมปิกลียงก็เดินทางมาร่วมฝึกซ้อมกันแล้วส่วนด้านโค้ชระแม่ทัพช้างศึกชุดU23 ปีเปิดเผยว่าตอนนี้เราก็ทบทวนแท็กติกที่เราจะเล่นส่วนเอราวัณที่มาสวมบทบาทสมทบทีมก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารบ้างเล็กน้อยคือเขาฟังภาษาฝรั่งเศสตอนนี้เราต้องสื่อสารกันด้วยทานทำให้เขาดูเป็นภาพสำหรับนักเอราวัณมองไว้ว่าอยากจะเล่นกับทางวิงแบ็กฝั่งขวาเราจะได้เห็นส่วนของเกมรับจากเขาด้วยส่วนนักเตะคนอื่นภาพรวมตอนนี้เรื่องของสภาพร่างกายค่อนข้างที่จะแตกต่างกันก็ต้องแยกกันเป็นส่วนๆไปส่วนการทำงานกับอิชิอิก็คือว่าเขาเนี่ยดูภาพรวมให้ทั้งก่อนและก็หลังฝึกซ้อมเรามีการพูดคุยกันตลอดทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดU23 ปีกับชุดใหญ่ต้องเป็นไปตามแนวทางเดียวกันแต่จะมีความแตกต่างในเรื่องของรายละเอียดและแต่ละโค้ชซึ่งถือว่าเรานั้นทำงานร่วมกันได้ดีครับเราก็จะเอาสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยมาวิเคราะห์เพื่อจะหาแนวทางของเราให้ดีที่สุดนะโค้ชรัฐได้กล่าวปิดท้าย ทางนี้ทีมชาติไทยชุดU23 ปีจะลงฝึกซ้อมที่ประเทศไทยทั้งหมด 4 วัน ที่สนามซ้อม BG Training Center 3 และมีการอุ่นเครื่องแบบปิด 1 นัด และเดินทางไปที่ประเทศกาตาร์ในวันที่ 12 เมษายน โดยในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบสุดท้ายจะหา 3.5 ทีมเป็นตัวแทนทวีปเอเชีย ไปเข้าแข่งขันรายการฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งทีมชาติไทยชุดอายุ 23 ปี อยู่กลุ่ม C ร่วมกับซาอุดิอาระเบีย อิรัก และก็ทาจิกิสถาน โดยโปรแกรมการแข่งขันจะมีดังต่อไปนี้ วันที่ 16 เมษายน อิรักพบไทยเวลา 22:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย วันที่ 19 เมษายน ไทยพบซาอุดิอาระเบีย เวลา 22:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย และวันที่ 22 เมษายน ไทยพบทาจิกิสถาน เวลา 22:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจ ทีมชาติไทยชุดU23 ปีในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เจ้าเม็ดเปิดใจหลังร่วมทัพโต๊ะเล็กไทย เตรียมสู้ศึกเอเชียนคัพในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยงานนี้ทางด้านของมูฮัมหมัดนะฮะอุตมานมูซาเนี่ยแข้งตัวเก่งจากทางด้านของโดนบ้า เปิดเผยหลังสมทบทัพโต๊ะเล็กช้างศึกไทยลุยศึกเอเชียนคัพโดยความเคลื่อนไหวของฟุตซอลทีมชาติไทยที่กำลังเก็บตัวฝึกซ้อม เพื่อจะลงแข่งขันในศึกฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 ที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพ และก็จะประเดิมเกมแรกพบกับทางด้านของทีมฟุตซอลทีมชาติจีน วันที่ 17 เมษายนนี้ โดยทางด้านของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเปิดเผยความพร้อมของเจ้าตัว บอกว่าก็ต้องพยายามปรับตัว เพราะมาในช่วงรอมฎอนด้วย แต่เชื่อได้เลยว่าอีก 2-3 วันก็น่าจะเข้าที่เข้าทาง เรายังคงมีเวลาการแข่งขัน ก็จะเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดในครั้งนี้ โดยผมมาในครั้งนี้มีความสุขที่ได้มาช่วยทีมชาติไทย และก็มีความตั้งใจที่จะพาทีมไปเล่นฟุตซอลโลกให้จงได้ครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรบาดเจ็บอะไรเลย เหลือแค่มาซ้อมกับโค้ชและก็การปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีม ก็มองว่าไม่ได้มีอะไรยากครับ การได้กลับมาเล่นในบ้านของเรา ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ ไม่รู้ว่าอีกกี่ปี เรานั้นจะได้ลงเล่นในบ้าน ก็เป็นโอกาสในการแสดงฝีเท้าทำให้เห็นได้ว่าไทยเนี่ยมีคุณภาพในทุกครั้งที่ทีมชาติไทยแข่งขัน ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ไปช่วยทีมครับ เป้าหมายเอเชียนคัพก็หวังจะเข้าชิงให้จงได้ แต่ก็ต้องมองไปทีละเกม ทุกทีมมีโอกาสเข้าได้หมด แต่เราเองนั้นก็ทำเต็มที่ฝากแฟนๆเข้ามาชมมาเชียร์เราในครั้งนี้กันด้วยครับโดยสำหรับทางการแข่งขันในศึกเอเชียน AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในวันที่ 17-28 เมษายน ทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม A ร่วมสายกับเวียดนาม จีน เมียนมา โดยมีตารางการแข่งขันดังต่อไปนี้ ไทยพบจีน วันที่ 17 เมษายน เวลา 18 นาฬิกา เมียนมาพบไทย วันที่ 19 เมษายน เวลา 18 นาฬิกา และไทยพบเวียดนาม วันที่ 21 เมษายน เวลา 18 นาฬิกาในครั้งนี้ นั่นเองครับและนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทย ประจำวันที่ 10 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ